ให้เรียบร้อย เบสและบิดค่ะ
ฟีนิกซ์ลัสปะทะฟีนิกซ์เพปเปอร์นะครับ
เพราะว่าดูเวลาแล้วนะครับสี่แต้มกำลังดีพร้อมค่ะเตรียมตัว
ใครจะชนะตัว
ready set three two one go shoot โอ้โห
เซต โอ้ย แรงกันเลยครับ
ลุ้นไว้ก่อนใครมานะครับ the winner จะเป็นใครเอาละค่ะ
ต่างคนต่างไม่ยอม
ตอนนี้ระหว่างนกฟีนิกซ์ทั้งคู่ ตัวไหนจะดุดันไม่เกรงใจใครกว่ากันค่ะ
อุ้ย ระหว่างรัส
ระหว่างบั้นท้ายสีน้ำเงินของพี่ปัจจิงบั้นท้ายสีแดงของฝั่งพี่ทิวจะเป็นคะแนนแรกของใครและคะแนนแรกค่ะโอเคหนึ่งคะแนนพี่ทิวค่ะลูกที่สอง
ใครจะชนะนะครับ สูสีกันแต่ว่ารัสตัวสมบูรณ์แล้ว เปอร์ชนะไป
ลูกที่สองมาโชว์เบเบลดได้เลยครับ
หนึ่งศูนย์ครับ
เบรดและบิดครับผม
อ๋อต่อไปแดนซอส
เดี๋ยวซ้ายเจอกับตัวแดนซอสค่ะ
โลแฟต กับเฮลไซ
พร้อมเตรียมตัว ready set three two one go shoot เลยเอาละค่ะคราวนี้ปั๊บเมื่อกี้ใครได้นะหนึ่งแต้มใช่ไหม
ว่า
เอาละยังไงครับตอนนี้ และโอ้
โอ้ยสวย
ดีค่ะสามคะแนนลูกที่สาม
สู้เขา สวยงาม
ลูกที่สามนะครับโชว์เบรดและบิดครับผม
โอ้
เอาละครับลูกนี้จากสุดท้ายหรือตีตื้นพร้อม ready set three two one go shoot เลย เอาแล้วตอนนี้นะครับระหว่างช้างเอนะครับฉลามจัดฉลามสูงโอ้โห สามเตค่ะและ the winner ได้แก่พี่ทิวตบมือ สำหรับเลยครับมันกรรมการชอบคราวนี้นะคราวนี้มองหา